ต่อไปเชิญท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเห็น รายงานฉบับนี้แล้วเนี่ย รู้สึก หดหู่นะครับ ท่านทำหนังสือถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ย ผมเชื่อว่า คณะรัฐมนตรีเนี่ย คงไม่ได้อ่านนะครับก็ปล่อยให้มันผ่านไป ท่านประธานครับ เรื่องของการเงินเนี่ย เรื่องของกองทุนเนี่ย ท่านเอาเสนอ มาให้สภาผู้แทนราษฎรได้รับทราบเนี่ยไม่มีเงินสักบาทเลย สี่ล้านสองแสนล้าน ไม่มีตัวเลขของกองทุนทุกกองทุนเลย เป็นไปได้ไงเกี่ยวกับการเงิน ท่านมาประเมินเอาตัวเลขมาใส่ นะครับมันเป็นเรื่องของสถิติมันเป็นเรื่องของการชี้วัด ท่านท่านท่านเอามาให้เราชี้วัดได้ไง แล้วปีหกสามก็จะเสนอมาแบบนี้เหรอฮะ ไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับรักษาผลประโยชน์ของชาติ ถึงแม้ว่าเงินนี้มันเป็นเงินนอกงบประมาณ ท่านงานเยอะมากไปหรือเปล่าครับกรมบัญชีกลาง ตอนนี้งานของท่านนะครับเกี่ยวกับการประมูลต่างๆโครงการต่างๆของประเทศผ่านท่านหมดเลย e-auction ทั้งหลายผ่านกรมบัญชีกลางทั้งหมด เป็นหมื่นๆโครงการหลายหมื่นโครงการ สงสัยท่านไม่มีเวลา พวกผม ปล่อยให้รายงานนี้ผ่านไม่ได้ ท่านต้องกลับไปทำตัวเลขมาใหม่ เอาข้อมูล ของทุกกองทุน กองทุนผู้เคยเป็นสสเนี่ยกองทุนผู้เคยเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ย ตกลงตอนนี้ กองทุนของเรามีเงินทุนหมุนเวียนอยู่เท่าไหร่ไม่ทราบ แล้วท่านก็ให้คะแนน แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่ามันดีไม่ดี เราปล่อยไปไม่ได้ครับท่านครับ ท่านอย่าทำอย่างนี้อีก เอากลับไปทำมาใหม่ หนึ่งร้อยสิบห้ากองทุนเนี้ย สถานะเป็นยังไงท่านบอกสถานะจะต้องแก้ไขอันนี้เกรด A เกรด B เกรด C ท่านบอกผมมาแต่ผมไม่ทราบเลยว่า กองทุนเล็กกองทุนใหญ่ กองทุนมีเงินกี่ล้านกองทุนมีเงินเท่าไหร่ไม่ทราบ แล้วพวกผมจะทราบได้ยังไง พวกผมในฐานะ ตัวแทนของประชาชนปล่อยให้ท่านทำอย่างนี้ไม่ได้ ท่านต้องเอากลับ ไปทำรายละเอียด ท่านบอกว่ากองทุนนี้จะต้องปรับปรุงปรับปรุงยังไงล่ะครับ แล้วมีสถานะเป็นหนี้มีสถานะกำไร อย่างไรครับ ท่านเอากลับไปทำมาใหม่ควบหกสามด้วยก็ได้ทำสองปีแต่รายละเอียดจะต้องมีมากกว่านี้ ปล่อยไม่ได้ครับท่านครับ ผมพูดแค่นี้แหละครับ คือเรียนท่านประธานนะครับ ต้องเอากลับไปทำมาใหม่ นะครับ ถ้าท่านประธานยังขืนปล่อยไปผมจะมีมาตรการต่อจากนี้ขอบคุณครับท่านประธานครับ